โฮมสเตย์เราคืนนี้ครับ ดูซิว่าคืนนี้เราจะนอนกันได้หรือเปล่าครับ อันนี้ตอนกลางวันนะครับ
Oh no.
โอ้มื้อนี้นอนนา กินข้าวกับไอ้ ลูกน้อง ลูกน้องเอาข้าวมาส่ง ใช่ปะ
ครับ
บรรยากาศแบบว่า จาก กรุงเทพแล้วมากินสินะโอเคเนาะ ว่าสิมาจับผีเด้มื้อนี้ ครับ ไป จับผีกระสือนะสิลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ย้านบ่ล่ะ ย้านบ่
นั่งตอนไหนไม่ได้นะ
บ่ แต่ไม่ใช่ทุ่มเหรอ 3-4 ทุ่มเลยเนาะ เออเนี่ย ย่างอีแล้วแซ่บเลยเนี่ย ย่างเนื้อแล้วแซ่บอ่ะ
ก็
ให้เรากินน้ำเนี่ย เรามาลองเบิ่งเอาให้เรากินนะเอา เด้อ เดี๋ยวบ่ พัดลมก็เสียเนาะโอ้โฮมสเตย์ใครวะเนี่ย พัดลมก็เสีย จะมีใครกล้านอนวะเนี่ย
ไล่เลย
หนูเอาผืนเดียวก็ได้มั้ง เวลานั่นแหละ ผืนนี้ไม่ต้องปูหรอกเนาะ เออนั่นแหละผืนเดียวโอเค เอาหมอนเอาหมอนหยิบหมอนหยิบหมอน
แก้ว
นู่นอีกใบหนึ่ง หมอนอีกใบหนึ่งอ่ะ อันนี้ไม่ต้องเนาะ เอาใบเดียวพอ พัดลมไม่ติด มืดหมดเลยครับ ทุกคน ปวดฉี่ ไม่รู้กล้าไปเปล่า มืดหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดมุ้งไปฉี่ดีกว่า